ขัวหนูครับพี่น้องครับมื้อนี้ เตรียมหนูครับเพื่อที่สิขัวครับ ฟักนะครับสับบ่ต้องละเอียดมากนะครับ เป็นชิ้นๆก็พอนะครับ หนูใส่บ่วงได้เมื่อคืนครับ พอเพิ่นใส่บ่วงให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเนื้อหนูเตรียมนะครับ ที่สิลงหม้อนะครับ ปลานิลก็มีครับอันนี้สิก้อยครับ ไฟกล้าแล้วครับพี่น้องครับ เตรียมไฟไว้แล้ว นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมพริกแกงนะครับพริกแกงกับบ้านๆนะครับ ตำบ่ต้องละเอียดปานใดนะครับ แค่หยาบๆครับ ตำไปครับตำไปคนตำก็ตำไป ข้างไฟครับข้างหม้อนะครับมื้อนี้บ่ใส่น้ำมันนะครับ ใส่เป็นน้ำเปล่าแทนนะครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ ใส่เนื้อหนูลงไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ รอจนเนื้อหนูสุกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาเตรียมใบกะเพรากันนะครับ พี่น้อง ใบกะเพราก็เป็นใบกะเพราบ้านนะครับ รสชาติหอมนะครับ เผ็ดนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ใส่ต้นหอมลงไป เสร็จเรียบร้อยครับขัวหนูนะครับขัวหนูบ้านๆนะครับแซ่บขนาด